สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปทำความรู้จักกับสมุนไพรเพกา ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Oroxylum indicum Kurz ชื่อท้องถิ่นในภาคอีสานจะเรียกว่าลิ้นฟ้าและหมากลิ้นฟ้า ในภาคเหนือจะเรียกว่ามะริดไม้ มะริ้นไม้ และริดไม้ และในส่วนของภาคใต้จะเรียกว่าเบโก ไทยใหญ่จะเรียกว่าหมากลิ้นช้างและหมากลิ้นก้าง กาญจนบุรีจะเรียกว่ากระโดโด้ง และในส่วนของกะเหรี่ยงและแม่ฮ่องสอนจะเรียกว่า ดอกะ ดุแก และดอกกะ เพกาจัดอยู่ในวงศ์บิกโนนาซีอี โดยมีลักษณะทางพฤกษศาสตร์ดังนี้ เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบ ลำต้นสูงประมาณ ห้าถึงยี่สิบ เมตร เปลือกต้นเรียบสีเทา และมีรอยแผลเป็นที่เกิดจากการหลุดร่วงของใบ การแตกกิ่งก้านสาขามีไม่มาก แตกใบที่ปลายยอด ลักษณะของดอกเป็นช่อที่ปลายยอด ก้านช่อดอกใหญ่แข็งและยาวมาก ดอกย่อยจะมีสีชมพูแกมม่วงเข้ม และในส่วนของผลเป็นฝักแบนขนาดประมาณ สิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร เมล็ดรูปไตแบน มีปีกสีขาวบางล้อมรอบ และในส่วนของใบ เป็นใบประกอบแบบขนนกสามชั้น ใบย่อยรูปไข่ปลายแหลมโคนมน ขอบและผิวใบเรียบ องค์ประกอบทางเคมีของเพกา ยกตัวอย่างเช่น ไครซิน ยูโซริกแอซิด ไบคาเรน ไบโอชานินเอ ออโรไซรินเอ และราพาคาคอล สมุนไพรเพกา มีส่วนที่ใช้ในการรักษาโรคดังนี้ ใบเป็นยาเย็น เป็นส่วนประกอบสำคัญในยาเขียว สรรพคุณฝาดขม แก้ปวดข้อ แก้ปวดท้อง รากมีรสฝาด ขม ร้อน เป็นยาบำรุงธาตุ ทำให้เกิดน้ำย่อยอาหาร ขับเสมหะ ขับน้ำออกจากร่างกาย เป็นยาแก้ท้องร่วง เมล็ด ช่วยบรรเทาอาการแน่นหน้าอก ช่วยบำรุงกระเพาะอาหาร ตับ และปอด ใช้เป็นยาขับถ่าย ช่วยระบายท้อง และในส่วนของเปลือกต้น มีรสฝาดเย็น สมานแผล ดับพิษกาฬ แก้ร้อนใน และแก้ท้องร่วง
ซึ่งสรรพคุณต่างๆของพืชจะมีสรรพคุณในการรักษาโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร โดยจะยกตัวอย่างมาก็คือโรคท้องเสียและโรคแผลในกระเพาะอาหาร โรคท้องเสียหรืออุจจาระร่วง คืออาการถ่ายอุจจาระเหลว ถ่ายเป็นน้ำตั้งแต่ สาม ครั้งขึ้นไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือถ่ายแล้วจะมีมูกเลือดปน หนึ่ง ครั้งต่อวัน ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่พบบ่อย โดยทั่วไปอาการท้องเสียมักจะเกิดขึ้นและอาจหายไปได้เองภายใน สองถึงสาม วัน หรือด้วยการรับประทานยาสามัญประจำบ้าน เช่น ยาผงถ่านคาร์บอน โดยอาการท้องเสียหรืออุจจาระร่วงมักเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส หรือพยาธิ ในกรณีที่มีอาการรุนแรง อาจทำให้ร่างกายขาดสารน้ำจนอาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ สาเหตุและอาการของโรคท้องเสีย โดยสาเหตุจะมีการติดเชื้อไวรัสในกระเพาะอาหารและลำไส้ และการติดเชื้อไวรัสโรตาไวรัสที่มักพบเป็นสาเหตุของอาการท้องเสีย การรับประทานอาหารที่มีรสจัด หรืออาหารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร การติดเชื้อแบคทีเรียหรือปรสิตในระบบทางเดินอาหารผ่านทางอาหารและน้ำที่ไม่สะอาดหรืออาหารที่เป็นพิษ และในส่วนของอาการของโรคท้องเสียมักจะมีการอุจจาระเหลว สาม ครั้งขึ้นไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมักจะมีอาการร่วมดังนี้ มีอาการปวดท้อง ปวดเกร็งหรือปวดบิด ท้องอืดท้องเฟ้อ คลื่นไส้อาเจียน มีไข้ปวดศีรษะ หน้าแดงและผิวแห้ง อุจจาระมีเลือดปน อุจจาระมีมูกหรือเมือกปน และถ่ายอุจจาระบ่อย ต่อมาจะเป็นโรคแผลในกระเพาะอาหาร ซึ่งจะจัดเป็นโรคหรือสาเหตุที่พบได้บ่อยในผู้ที่มีอาการปวดท้องบริเวณกระเพาะอาหารที่ไม่สบายท้องขึ้น แล้วยังทำให้ผู้ป่วยมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายตามมาได้หลายอย่าง เช่น เกิดการตกเลือดจากแผล ซึ่งอาจรุนแรงถึงขั้นช็อกและเสียชีวิต มีอาการผนังกระเพาะอาหารทะลุหรือฉีกขาดเป็นต้น ซึ่งการที่จะเกิดแผลในกระเพาะอาหารขึ้นได้นั้น จะเกิดการเสียสมดุลอยู่สองปัจจัยที่สำคัญในบริเวณเยื่อบุผิวของกระเพาะอาหารคือ มีปัจจัยเร่งการทำลายเยื่อบุผิวกระเพาะอาหาร และเกิดความบกพร่องในปัจจัยที่ช่วยปกป้องและซ่อมแซมเยื่อบุผิวกระเพาะอาหาร โดยสาเหตุของโรคแผลในกระเพาะอาหารจะมีการติดเชื้อโรคบางชนิดในกระเพาะอาหาร เช่น เชื้อแบคทีเรีย H. pylori เชื้อราไวรัส หรือเชื้อวัณโรค มีการได้รับยาที่มีฤทธิ์กัดกร่อนเยื่อบุผิวกระเพาะอาหาร เช่น ยาแก้ปวดแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็นเซด การได้รับยาต้านเกล็ดเลือดหรือยาละลายลิ่มเลือด เช่น แอสไพริน โคลพิโดเกรล ไทโคลพิดีน วอร์ฟาริน เป็นต้น มีการได้รับยากลุ่มสเตียรอยด์ โดยเฉพาะเมื่อได้ยานี้ร่วมกับแอสไพริน หรือ เอ็นเซด และรวมไปถึงการสูบบุหรี่ แต่ส่วนแอลกอฮอล์จะเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้ผิวกระเพาะอาหารเกิดการอักเสบได้ ส่วนอาการที่พบบ่อยของโรคแผลในกระเพาะอาหารจะมีอาการปวดท้องบริเวณเหนือสะดือ ลิ้นปี่ หรือยอดอกเป็นๆหายๆ และจะมีอาการรู้สึกไม่สบายท้องส่วนบน เช่น ท้องอืด ท้องเฟ้อ รู้สึกมีลมในท้องมาก รับประทานแล้วไม่สบายท้อง มีการคลื่นไส้และอาเจียน ต่อไปจะเป็นการศึกษาทางเภสัชวิทยา เมื่อมาดู Anti-Diarrheal Effect ของ O. indicum ที่มีวิธีการทดสอบโดยการนำสารสกัดเมทานอลและส่วนต่างๆ มาเปรียบเทียบกับยามาตรฐานโลพิรามาย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสามารถทำให้อุจจาระท้องร่วงลดลงได้ในขนาด สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัวต่อวัน ซึ่งสามารถสรุปได้ว่า O. indicum มีฤทธิ์ต้านอาการท้องร่วง ต่อมาเป็นการศึกษา Anti-Ulcer Effect ของสารสกัดเอทานอลจากเปลือกต้น O. indicum และส่วนต่างๆ ซึ่งจากการตรวจรอยโรคในกระเพาะอาหารจะสังเกตจากการแข็งตัวของเลือดที่เกิดจากการบาดเจ็บในชั้นเซลล์ พบว่ายังไม่พบการเจาะทะลุและความเสียหายของชั้นเซลล์ในขนาดยา สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม และเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุม โดยมีพารามิเตอร์คือ Ulcer Index พบว่าสาร N-butanol และ Petroleum Ether มีค่า Ulcer Index อยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบเก้า และ เก้าสิบหก ตามลำดับ ซึ่งมากกว่ายามาตรฐานโอเมพราโซลที่มีค่าร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ด จึงสรุปได้ว่าการศึกษาฤทธิ์ต้านแผลในกระเพาะอาหารของ O. indicum นั้นอาจจะมีความคุ้มค่าในอนาคต ต่อมาจะเป็นการศึกษา Antimicrobial Effect โดยผู้วิจัยรายงานว่าเปลือก ลำต้น ใบและเมล็ดของ O. indicum จะมีคุณสมบัติต้านจุลชีพต่อแบคทีเรียแกรมบวกและแบคทีเรียแกรมลบ โดยแบคทีเรียที่ทดสอบพบโซนการยับยั้งสูงสุดในสารสกัดเมทานอลของใบ O. indicum ที่ต้านเชื้อ อี โคไล ตามด้วยสารสกัดเฮกเซนของใบที่ต้านเชื้อ S. aureus สารสกัดจากเปลือกต้นมีคุณสมบัติในการต้านจุลชีพปานกลางเมื่อเปรียบเทียบกับสารสกัดจากใบ แต่อย่างไรก็ตามในการตรวจสอบฤทธิ์ต้านไวรัสของสารสกัดจากใบ O. indicum จะยังไม่ค่อยมีผลมากนัก จึงควรที่จะมีการศึกษาโดยละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้
การศึกษาความเป็นพิษของสมุนไพรเพกา การศึกษาความเป็นพิษของสารสกัดเอทานอลน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมล็ดโออินดิคัมในหนูเมาส์ตัวผู้ที่มีน้ำหนัก สิบหกถึงยี่สิบ กรัม ได้รับสารสกัด ศูนย์ถึงห้า กรัมต่อกิโลกรัม น้ำหนักตัวต่อวันเป็นเวลา สอง สัปดาห์ ได้รับการยืนยันแล้วว่าสารสกัด สอง กรัมต่อกิโลกรัม ปลอดภัยสำหรับหนู นอกจากนี้ยังมีการศึกษาความเป็นพิษเฉียบพลันของเอทานอลต่อสารสกัดน้ำ หกสิบต่อสี่สิบ ของเปลือกต้นโออินดิคัม ได้รับการประเมินในหนูขาวเผือกวิสตาเพศเมียที่โตเต็มวัย อดอาหารเป็นเวลา สิบหก ชั่วโมง และสารสกัดมีความเข้มข้นต่างกันดังนี้ สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน และ สองพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัว ถูกบริหารทางปากให้กับสัตว์ทุกตัว ไม่มีสัตว์ตัวใดตายระหว่างการศึกษาความเป็นพิษ ดังนั้นพบว่าสารสกัดเพกา แอล ดี ห้าสิบ ปลอดภัยถึงขนาด สองพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัวสัตว์ จากการศึกษาเหล่านี้ ยืนยันว่าสารสกัดเอทานอลต่อน้ำ และเมทานอลของเมล็ด ราก และเปลือกลำต้นของโออินดิคัม มีความปลอดภัยสำหรับการรับประทานในการรักษาโรคต่างๆ รูปแบบผลิตภัณฑ์ของสมุนไพรเพกาจะประกอบไปด้วย ยาแคปซูลเพกาอภัยภูเบศร และเพกาแห้ง ข้อบ่งใช้ ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงธาตุ ขับลม ช่วยย่อยอาหาร ลดคอเลสเตอรอล และเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ขนาดยาและวิธีการใช้ ขนาดยาของยาแคปซูล จะอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิกรัม ประกอบไปด้วยผงเพกา สองร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม และตัวยาอื่นๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม วิธีการใช้ในส่วนของยาแคปซูล จะรับประทานครั้งละ สามถึงสี่ แคปซูล วันละสามเวลาก่อนอาหาร และในส่วนของเมล็ดเพกาแห้ง จะใช้ สาม กรัม ต้มกับน้ำ สามร้อย ซีซี ต้มด้วยไฟอ่อนๆให้เดือด ข้อควรระวัง ควรระวังการใช้ร่วมกับยากลุ่มต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด เช่น ยาวาฟาริน หรือยาแอสไพริน และหญิงตั้งครรภ์ไม่ควรรับประทาน เพราะมีฤทธิ์ร้อนโดยอาจจะทำให้แท้งบุตรได้ อาการไม่พึงประสงค์ เนื่องจากเพกาเป็นยาร้อน อาจจะทำให้รู้สึกร้อนหรือมีการระคายเคืองบริเวณกระเพาะอาหารได้บ้าง อัตกิริยากับยา การใช้ร่วมกับยากลุ่มต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด เช่น ยาวาฟาริน หรือยาแอสไพริน อาจจะทำให้ตัวยาเสริมฤทธิ์กันได้ การควบคุมคุณภาพ ควรเก็บในที่แห้ง อุณหภูมิห้องไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส